สวัสดี ชาว Facebook เรียวแล้วก็แฟนเพจแล้วก็ YouTube นะครับ คลิปนี้จะพามาชม ของฝากจากพี่แม็กที่อยู่สุราษฎร์ครับ แกได้ภรรยาอยู่ที่ สุราษฎร์ธานี นะครับ ไม่รู้จริงหรือเปล่าไม่รู้สุราษฎร์หรือว่า นครศรีธรรมราชก็ไม่รู้ จำไม่ได้แล้วสองจังหวัดนี้แหละ แกเคยมาทำงานอยู่ที่อบต.แต่แก ได้ย้ายไปอยู่กับภรรยาแกอยู่ที่ภาคใต้นะครับ ที่บ้านแกจะทำสวน มังคุดสวนเงาะ ลองกอง นะครับ พืชที่ปลูกไวนะครับ ปลูกง่ายโตไวนะครับก็จะเป็นพวกเงาะมังคุด ลองกองอะไรพวกนี้ครับ แต่ถ้าจะเป็นทุเรียนต้องหมั่นมีเวลาหมั่นดูแลครับ ครับเอาใจใส่นะครับเพราะว่าเป็น ผลไม้ที่ ปลูกยากนะครับแต่มันอร่อยนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ ประมาณนี้ครับ ครับจากภาคใต้มา ถึงบุรีรัมย์อำเภอประโคนชัย แล้วก็ กว่าจะมาถึงไพศาลใช้เวลา2 วันครับ ส่งแบบระบบ EMS นะครับ พวกผลไม้หรือว่า ของอะไรที่เป็นของเหลวครับ มันจะ มา ด้วยระบบ EMS ครับถ้าเป็นพวก ของอะไรที่แบบว่า เกี่ยวกับ อะไรอะ ผลไม้อาหารเหลวอะไรพวกนี้จะส่งพวก เคอรี่แฟลตหรือว่า JNT อย่างนี้ไม่ได้ครับเขาไม่รับส่งครับ เขาไม่รับประกันครับกลัวของเสียหายนะครับ ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแค่พามารีวิวครับ รีวิว นะครับ รีวิวจากผลไม้ ผมก็ได้ชิมแล้วครับอร่อย อร่อยครับอร่อย ครับ อร่อยทั้งสองอย่างเลยครับทั้งเงาะทั้งมังคุดนะครับ ถ้า ของเดินทางมาถึงช้ากว่านี้อาจมีสิทธิ์นะครับ มีสิทธิ์เน่าครับ แต่ ประมาณนี้ก็กำลังพอดีครับ คลิปนี้ครับ ก็ ไม่บรรยายมากเท่าไหร่ครับพอดีฝนตกครับ ฝนตก และพอดีก็ย้ายสปอตไลท์มาในบ้านครับ สปอตไลท์มาในบ้าน ครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว ขอตัวไปอาบน้ำก่อน มันร้อนเหลือเกิน